พระเยซูเจ้าทรงมองหาคนดี12คนนอกจากเปโตรและแอนดรูแล้ว พระองค์ทรงเรียกพี่น้องอีก2คนคือ ยากอบและยอน ซึ่งเป็นชาวประมงด้วย พระเยซูเจ้ายังทรงเรียกคนเก็บภาษีที่ชื่อว่ามัทธิวด้วย รวมทั้งคนอื่นๆอีก6คนเช่นโทมัส เป็นชื่อที่เราคุ้นหูแต่เขามีอีกชื่อหนึ่งว่าเลบบาอุส คนที่12ที่พระองค์ทรงเลือกมีชื่อว่า
ยูดาส ยูดาสมาแล้วเราต้องไปแล้ว
ข้ามาแล้ว
ท่าน เดี๋ยวก่อนท่าน พวกเรามีบางอย่างจะถวายพระอาจารย์ ได้โปรดเถอะ ลูกชายข้าจะถวายเงินแด่พระเยซูเจ้า
ขณะที่พระองค์ทรงพูด ขาของข้าก็หายเป็นปกติ
ขอสรรเสริญพระเจ้า ข้าจะบอกเรื่องนี้กับพระอาจารย์ให้ ขอบใจนะ โอเคเปโตรเข้ามาแล้ว